เดี๋ยววันนี้เรามาฟิตข้อเข่าของเราให้มีความแข็งแรงแบบสุดๆนะครับโดยทางง่ายๆเพื่อให้ทุกท่านมีความมั่นคงมีความมั่นใจและเราแข็งแรงชีวิตดีไปด้วยกันนะครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
สำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่อหมอชวนฟิต ปรึกษาปัญหาสุขภาพ ฟิตเนสผู้สูงอายุ คลินิกกระดูกและข้อ คลินิกกายภาพบำบัด add ได้เลยที่ @fitdoctor เรามีทุกอย่างแบบครบวงจร พร้อมดูแลพ่อพ่อแม่แม่แล้วนะครับ
สวัสดีครับหมอเฟรมชวนฟิตนะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อตอนนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่4กันแล้วนะครับซีรีส์นี้นะครับตั้งใจจะทำให้ทุกท่านมีข้อเข่าและก็ชีวิตที่ดีมากขึ้นและผมมั่นใจว่าเมื่อทุกท่านมาถึงจุดนี้จะเริ่มมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากขึ้นแล้วนะครับต่อไปเราก็จะพัฒนาให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีลุกนั่งเดินขึ้นบันไดได้สบายมากขึ้นนะครับถ้าพร้อมจะฟิตกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การ warm up ขยับข้อต่อกันก่อนนะครับพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะครับที่ยังรู้สึกว่าไม่มั่นคงหรือไม่มั่นใจเป็นมือใหม่นะครับเตรียมอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยก็คือเก้าอี้ที่มั่นคงนะครับเดี๋ยวเราจะได้เอาไว้จับเกาะเพื่อให้เราไม่หกล้มนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ค่อยๆยืนตัวตรงนะครับเหยียดเข่าให้ตรงขยับสะโพกมาด้านหน้านะครับเตะขามาด้านหน้าทั้งหมด20ครั้งนะครับไปพร้อมกันนะครับ เหยียดเข่าให้ตรงขยับช้าๆไปด้วยกันครับ อันนี้ก็จะได้เป็นการยืดเหยียดนะครับแล้วก็ warm up เพื่อให้เรามีความพร้อมในการออกกำลังกายรวมไปถึงได้ขยับข้อต่อบริเวณสะโพกกันด้วยนะครับ ทำช้าๆก่อนนะครับ หายใจเข้าหายใจออกสบายๆ9 20โอเคครับ ต่อไปนะครับค่อยๆนะครับยืนตัวตรงงอเข่าเล็กน้อยไปทางด้านหลังนะครับเอาเท่าที่เรารู้สึกไม่เจ็บไม่ปวดนะครับ งอเข่าเล็กน้อยไปทั้งหมด20ครั้งนะครับไปด้วยกันเลย ทำช้าๆนะครับเราจะไม่พยายามเหวี่ยงนะครับในการบริหารแบบนี้ถ้าหากว่าเราเหวี่ยงเรากระแทกอาจจะมีอาการเจ็บบริเวณข้อได้นะครับ อยากให้ทุกท่านฟิตมากๆเราทำไปด้วยกันสบายๆไม่เจ็บไม่ปวดนะครับมีแต่ความแข็งแรงนะครับ ช้าๆนะครับใครไม่มั่นคงหยิบจับเก้าอี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคต่อไปนะครับงอสะโพกเล็กน้อยเหยียดนะครับแล้วก็งอกลับวางงอเหยียดเข้างอกลับ วางนะครับไปด้วยกัน20ครั้งนะครับเบาๆนะครับอันนี้ก็จะพยายามให้ทุกท่านได้มีการขยับข้อต่อก่อนนะครับ เพื่อที่การออกกำลังกายของเราจะได้สบายนะครับได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อรวมไปถึงทำให้ข้อต่อมีการขยับด้วยนะครับ สำคัญเลยเราทำช้าๆทำเบาๆไปด้วยกันนะครับ เป็นไงบ้างครับเริ่มรู้สึกอุ่นๆที่ขาหรือยังครับ อันนี้ก็เป็นการวอร์มอัพนะครับ รวมไปถึงหัวใจกับปอดการไหลเวียนเลือดของเราก็จะเริ่มสูบฉีดทำงานได้ดีนะครับ อันนี้ก็คือความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับในการออกกำลังกาย สุดท้ายครับ ไป โอเคต่อไปขอวอร์มกล้ามเนื้อก้นกันหน่อยนะครับผมหันหน้าเข้าหาเก้าอี้แล้วเราค่อยๆกางขาออกมา แล้วก็วาง สลับข้างกันนะครับกางแล้วก็วางทั้งหมด20ครั้งเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะครับ เอาให้มั่นคงนะครับ ได้นะครับไปด้วยกันสบายๆวันนี้นะครับ วันนี้ผมอยากให้ทุกท่านออกกำลังกายในท่ายืนนะครับทำเบาๆไปด้วยกันแต่ว่าเชื่อว่าพัฒนากล้ามเนื้อได้อย่างมากๆนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเราค่อยๆทำไปด้วยวิธีที่ถูกต้องนะครับอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ความแข็งแรงของเราจะกลับมานะครับ โอเคต่อไปนะครับขออีกท่าหนึ่งเตะขาไปทางด้านหลังนะครับเบาๆนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเหยียดขาให้ตรงไว้นะครับบริหารกล้ามเนื้อก้นนะครับไปด้วยกันครับ มาถึงจุดนี้แล้วพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้นอาการเจ็บอาการปวดหายไปแล้วช่วยพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ เราอยากรู้ว่าทุกท่านมาถึงจุดเดียวกับเราแล้วหรือยังนะครับ แต่หวังว่าพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่ตั้งใจออกกำลังกายนะครับ น่าจะแข็งแรงกันมากๆอาการเจ็บอาการปวดน่าจะลดลงแล้ว ถ้ามันลดลงแล้วนะครับเรามาตั้งเป้าหมายที่ความแข็งแรงและก็การเดินการใช้ชีวิตของเราให้มันกลับมาดีให้ได้มากที่สุดกันนะครับ โอเค ไปแล้วครับ โอเคครับมาเริ่มกันที่กล้ามเนื้อมัดแรกนะครับก็คือกล้ามเนื้อบริเวณน่องของเรานั่นเองเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเพิ่มพัฒนากล้ามเนื้อทีละข้างนะครับวิธีการนะครับเราค่อยๆยืนขาเดียวให้มั่นคงเอาให้มั่นคงก่อนนะครับใครไม่มั่นคงจับไว้นะครับหรือใครที่ยังรู้สึกว่าไม่ไหวก็ทำสองข้างไปพร้อมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด5ครั้งนะครับเริ่มจากข้างซ้ายค่อยๆเขย่งขึ้นมาครับ ค้างไว้สัก3วินาที1 2 3ค่อยๆวางลงช้าๆ1นะครับ ไปครับ1 2 3เก่งมากครับ2ไปต่อครับ1 2 3ใครรู้สึกเซๆนะครับก็สามารถทำสองข้างก่อนนะครับ สุดท้ายครับไป1 2 3ค่อยๆวางขาลงครับต่อไปเราสลับข้างกันบ้างนะครับ พร้อมกันแล้วนะครับไปเลยครับ1 2 3ค่อยๆวางลง1 2 3ค่อยๆวางลง ไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3ค่อยๆวางลง ต่อไปครับ1 2 3ค่อยๆวางลง สุดท้ายนะครับสำหรับข้างนี้ไปครับ1 2 3โอเค พักสักแป๊บหนึ่งนะครับหายใจสบายๆนะครับให้กล้ามเนื้อเราได้ผ่อนคลายได้ชาร์จพลังด้วยนะครับมาเราเอามาอีกเซตหนึ่งนะครับอยากให้พ่อๆแม่ๆทางบ้านแข็งแรงมากๆแข็งแรงไปด้วยกันนะครับมาครับข้างซ้าย ไปครับ1 2 3ค่อยๆลงครับ1 2 3ค่อยๆลง ไปครับ1 2 3ค่อยๆลงเก่งมากครับอีก2ครั้งนะครับไป สุดท้ายนะครับ1 2 3ค่อยๆวางลงโอเคสลับข้างนะครับ ยกขาซ้ายขึ้นมาเอาขาขวาเหยียบที่พื้นยืนให้มั่นคงค่อยๆเขย่งขึ้น1 2 3ค่อยๆวางลง ไปครับ1 2 3ค่อยๆวางลงนะครับ ไปครับ1 2 3ลง สุดท้ายนะครับของข้างนี้1 2 3ลงโอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าที่2กันแล้วนะครับวันนี้เราจะทำให้ทุกท่านรวมถึงสูงวัยมาฝึกในการสควอตนะครับมา อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆทำไปด้วยกันนะครับใครที่ยังไม่มีกำลังใจนะครับสามารถไปดูคลิปคุณย่าผมได้คุณย่าผมสควอตได้สบายมากนะครับมาครับเริ่มจากนะครับทุกท่านหันหน้าเข้าหาเก้าอี้นะครับ กางขาของเราให้เท่ากับบริเวณหัวไหล่ของเรานะครับ หลังจากนั้นจับเก้าอี้ให้มั่นคงหลังตรงไว้นะครับค่อยๆหย่อนก้นลงไปทางด้านหลังนะครับ ลักษณะแบบนี้ เอาแค่เพียง 30-45 องศาเพียงพอแล้วนะครับสำหรับผู้สูงอายุไม่ต้องย่อไปเยอะเกินไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับค่อยๆเหยียดขาขึ้นมา ลองเอาใหม่นะครับค่อยๆหย่อนก้นลงไปลองเช็คดูก่อนนะครับอย่าให้เข่าของเราหุบเข้าหากันแล้วก็เข่าของเราล้ำไปทางด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ใช้ก้นหย่อนช้าๆลงไป จับหน้าขาเราก็ได้ครับจะแข็งเกร็งมากๆนะครับแล้วค่อยๆดันตัวขึ้นมาออกแรงจากสะโพกออกแรงจากก้นนะครับใครที่ไหวก็ขมิบขึ้นมาด้วยก็ได้นะครับหรือเกร็งท้องไว้ด้วยอันนี้ก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับแต่สำหรับมือใหม่ค่อยๆทำท่าให้ถูกต้องก่อนนะครับเดี๋ยวเราทำไปทั้งหมด5ครั้งนะครับ2เซต พร้อมนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับจับเก้าอี้ กางขา ค่อยๆหย่อนก้นลงไปครับ 40-45 องศา แล้วเราค่อยๆยืนขึ้นมา1ไหวนะครับค่อยๆนะครับหย่อนก้น ยืนขึ้นมา2ช้าๆนะครับเราช้าๆไปด้วยกัน3โหเก่งมากเลยครับอีก2ครั้งครับ4สุดท้ายนะครับวันนี้5โอเค พักหายใจหายคอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ฟิตนะครับจะทำเซตละ10ครั้งอันนี้ก็เยี่ยมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมือใหม่ใจเย็นๆนะครับค่อยๆเริ่มท่านทำได้ถึงจุดนี้ผมถือว่าท่านแข็งแรงมากขึ้นแล้วนะครับอีกรอบนึงครับป้าพร้อมนะครับจับเก้าอี้กางขาออกมา ค่อยๆนะครับงอก้นไปด้านหลัง ยืนขึ้นมาครับ1ย่อน ยืนขึ้นมาครับ2ย่อน ยืนขึ้นมาครับ3ย่อน4สุดท้ายนะครับย่อน ขึ้นมาครับ5โอเค สุดยอดเลยครับทุกท่านพัฒนาได้แล้วนะครับใครที่ไหวนะครับทำ2-3 เซตได้เลยนะครับต่อไปนะครับท่าที่3กันแล้วท่านี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านมีกล้ามเนื้อหน้าขาที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับเราจะใช้น้ำหนักตัวของเราแล้วก็แรงโน้มถ่วงนะครับเป็นเหมือนน้ำหนักธรรมชาตินะครับที่ช่วยเป็นแรงต้านให้เราสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นนะครับอุปกรณ์นะครับสำหรับหลายๆท่านถ้าหากว่ามีบันไดหรือมีสเต็ปเล็กๆนะครับที่เราก้าวขึ้นได้เล็กน้อยอันนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากนะครับแล้วก็อาจจะหาอะไรที่เราจับแล้วเรามั่นคงก่อนนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าให้เรานะครับค่อยๆก้าวขาขึ้นมาทีละข้างนะครับ แล้วค่อยๆยันตัวขึ้นไปแล้วก็ยืนขึ้นช้าๆนะครับทำช้าๆจะได้กล้ามเนื้อนะครับหลังจากนั้นนะครับค่อยๆก้าวขาลงพร้อมกับค่อยๆเอาขากลับมาที่เดิมนะครับจะสังเกตเห็นว่าตอนที่เราขึ้นเราก็ได้กล้ามเนื้อนะครับตอนที่เราพยายามค่อยๆลงเราก็ได้กล้ามเนื้อเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราทำทั้งหมดขวา5ครั้งซ้าย5ครั้งทำทั้งหมด2เซตนะครับพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับสู้ๆนะครับวันนี้ก้าวขาขึ้นมา ครับยืนให้มั่นคงนะครับ หนึ่งเราค่อยๆถอย โอเคสลับข้างบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราทำทีละข้างนะครับข้างขวาก่อนนะครับ ฮึบ ค่อยๆหย่อนลง 2ไหวนะครับทุกท่าน เราทำช้าๆนะครับไม่รีบเพราะว่าเราอยากได้กล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเรารีบเกินไปเราอาจจะไม่ได้กล้ามเนื้อมากเท่าที่เราอยากได้นะครับ อึ๊บ สุดท้ายของข้างนี้นะครับก้าวขา ค่อยๆยืน แล้วค่อยๆถอยนะครับ โอเคได้ข้างหนึ่งแล้วนะครับสบายๆใช่ไหมครับเดี๋ยวเราทำอีกข้างหนึ่งนะครับจะได้แข็งแรงเท่ากันนะครับ ไปครับ ก้าวขึ้น แล้วก็ลง หนึ่ง หวังว่าทุกท่านถ้าหากว่ามีกล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงนะครับจะช่วยในการพยุงข้อเข่ารวมไปถึงการขึ้นลงบันไดนะครับอยากให้ทุกท่านมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ สี่ สุดท้ายนะครับ ปึ๊บ โอเค หายใจพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่มากๆนะครับหรือว่าชวนคุณพ่อคุณแม่ออกกำลังกายอยู่ก็มาช่วยดูมาช่วยประคองก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและเพิ่มกำลังใจเพิ่มความมั่นใจนะครับอยากให้ทุกท่านได้ดูแลผู้สูงอายุอย่างมีความสุขนะครับ อีกรอบนึงครับไปครับข้างขวานะครับ ก้าวขึ้นครับอึ๊บ ถอยลง ก้าวขึ้น ถอยลงครับ รู้สึกไหมครับว่ากล้ามเนื้อขาของเรากำลังทำงานนะครับ เก่งมากๆเลยครับ ใครที่มีอาการเจ็บอาการปวดสำหรับท่านี้นะครับอาจจะกลับไปทำในท่านั่งก่อนก็ได้นะครับแต่หวังว่าทุกท่านจะทำไหวนะครับ อยากให้ทุกท่านแข็งแรงไปกับพวกเรานะครับ โอเคครบแล้วนะครับเดี๋ยวอีกข้างนึงให้มันสมดุลกันนะครับ หนึ่ง ฮึบ อันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ สังเกตด้วยนะครับว่าเราเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าถ้าเหนื่อยก็ค่อยๆเริ่มนะครับลดระดับลงมาหน่อยแต่ถ้าทำแล้วไม่เหนื่อยอันนี้ชื่นชมมากๆเลยนะครับ ฮึบ ถอย โอเค ต่อไปขอท่าสุดท้ายแล้วนะครับท่านี้ก็จะพัฒนากล้ามเนื้อหน้าขาของเราเช่นเดียวกันนะครับวิธีการนะครับทุกท่านก็คือขอให้ทุกท่านนะครับยืนกับเก้าอี้ที่มั่นคงก่อนนะครับจากนั้นเราจะถอยขาไปทางด้านหลังนะครับถอยขาไปทางด้านหลัง แล้วเราจะค่อยๆย่อเข่าทางด้านหน้านะครับให้พยายามรู้สึกว่าเรากำลังย่อเข่าทางด้านหน้า เอาสักเล็กน้อยให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเรามีการเกร็งๆแข็งๆเพียงพอแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆยืนขึ้นมานะครับ ลองดูใหม่นะครับถอย ค่อยๆย่อ แล้วกลับมายืนนะครับอันนี้นะครับพยายามดูนะครับว่าตอนที่เราถอยไปแล้วเข่าเราไม่งอทางด้านหน้าอย่างนี้นะครับให้เข่าเลยปลายเท้าอันนี้อันตรายนะครับค่อยๆย่อลงไปเล็กน้อยแล้วกลับมายืน นะครับอันนี้ก็จะได้ฝึกกล้ามเนื้อมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าขาของเราที่เป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญนะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวเราทำทั้งหมดข้างละ5ครั้งไปด้วยกันเลยนะครับพ่อแม่ทุกท่านครับ ถอย ย่อเล็กน้อยแล้วกลับมายืน1ถอยนะครับ ย่อด้านหน้าเล็กน้อยแล้วกลับมายืน2แล้วกลับมายืนนะครับ3ไหวกันนะครับ4โหเก่งมากเลยครับใครทำได้นี้สุดยอดนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับเราค่อยๆนะครับค่อยๆฝึกเอาให้ท่าที่ถูกต้องก่อนนะครับไม่ต้องรีบเลยท่านี้ทำกันได้ยาวๆนะครับสลับข้างกันบ้างครับผม ถอย ย่อเล็กน้อยนะครับ แล้วขึ้นมายืน1ถอย ย่อเล็กน้อยแล้วขึ้นมายืนนะครับ2 3ถอย ย่อ แล้วขึ้นมายืนนะครับ4เก่งมากครับ สุดยอดเลยครับ5เดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งนะครับหายใจหายคอสักเล็กน้อยก็หวังว่านะครับการออกกำลังกายในวันนี้มันพัฒนานะครับมาถึงจุดที่เราอยากให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นแล้วนะครับท่าต่างๆเหล่านี้เราเพิ่มแรงต้านมากขึ้นก็แปลว่าเราเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นนะครับก็หวังว่าทุกท่านมาอยู่ซีรีส์นี้แล้วเราพัฒนาความแข็งแรงต่อๆกันไปด้วยกันนะครับอีกรอบนึงครับเซตสุดท้ายทำ5ครั้งนะครับ ถอย ย่อก็ยืน1ถอย ย่อ แล้วก็ยืน2ถอย ย่อ แล้วกลับมายืนนะครับ3 แล้วยืน 4ถอย ย่อ แล้วยืน 5โอเค สลับข้างกันนะครับ ถอย ย่อเล็กน้อย แล้วกลับมายืนนะครับ 1ถอย ย่อ ยืน 2ถอย ย่อ แล้วกลับมายืนนะครับ 3ถอย ย่อเล็กน้อย 4สุดท้ายนะครับ อึ๊บ โอเค สุดยอดมากๆนะครับ ขาแข็งแรง เราแข็งแรงนะครับ โอเค เราออกกำลังกายกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคูลดาวน์ให้เรารู้สึกสบายกันนะครับเริ่มจากค่อยๆงอสะโพกเหยียดเข่า วางนะครับ มา ทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ ไปด้วยกันเลยครับ ไป พยายามเหยียดให้สุดเท่าที่เราจะไหวนะครับ ให้รู้สึกตึงๆนิดนึงนะครับ20 ครั้ง วันนี้เป็นไงกันบ้างครับ ออกกำลังกายโปรแกรมวันนี้ครับ ชอบกันบ้างไหมครับผม ก็หวังว่าทุกท่านจะทำได้นะครับ ทำได้ทำบ่อยๆนะครับ อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ ก็เป็นการรักษากล้ามเนื้อแล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อของเรานะครับ19สุดท้ายครับ 20ต่อไปนะครับ ค่อยๆนะครับ งอเข่าเบาๆงอเข่าเบาๆนะครับ ทั้งหมด 20 ครั้งครับ หายใจสบายๆนะครับ วันนี้ทุกท่านเก่งมากๆเลยนะครับ ชื่นชมแล้วชื่นชมอีกนะครับ เพราะว่าวันนี้เราเริ่มพัฒนากล้ามเนื้อนะครับ ก็อยากให้กำลังใจทุกท่านมากๆนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับวันนี้จบไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับพ่อแม่แม่หวังว่าจะได้เหงื่อได้ความแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ก็วิดีโอในวันนี้นะครับ เราเดินทางมาถึงตอนที่ 4 ของท่าบริหารปวดเข่านะครับก็เน้นย้ำเสมอว่าการบริหารบ่อยๆนะครับจะช่วยให้ท่านมีความแข็งแรงมากขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นนะครับบอกลาอาการเจ็บอาการปวดนะครับและป้องกันอาการบาดเจ็บในอนาคตด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมากๆนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับชอบไม่ชอบทำได้ทำไม่ได้ยังไงนะครับแล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับอยากให้ทุกท่านเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญของเราในการชวนผู้สูงอายุให้ออกกำลังกายอย่างถูกต้องนะครับเพื่อให้เหมาะกับโรคเหมาะกับวัยนะครับสุดท้ายจะได้มีความแข็งแรงกันทุกคนนะครับก็ถ้ารักใครก็แชร์ให้คนนั้นด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลา 1 ทุ่มวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขมีความฟิตไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปเธอชอบตั้งใจ